รายการต่อไปโปรดติดตามชม เปิดจอรอเทรด
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลาของรายการเปิดจอรอเทรด ลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วเจอกันวันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์ค่ะ แล้วก็เป็นวันทำการสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมด้วยนะคะ 31 กรกฎาคม 2563 วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับแพรวศินีนาสวัสดิ์ภูลค่ะ เกาะติดกันสำหรับบรรยากาศการลงทุนนะคะที่อิงกับทั้งปัจจัยในต่างประเทศ แล้วก็รวมไปถึงความเคลื่อนไหวในบ้านเรา ซึ่งสัปดาห์ส่งท้ายของเดือนเนี่ยก็ต้องยอมรับค่ะว่าแม้ว่าเราจะมีเพียง 3 วันทำการ แต่ว่าในแต่ละวันก็เผชิญกับความผันผวน อย่างเมื่อวานนี้ก็เจอแรงเทขายทำกำไรตลาดหุ้นบ้านเรา ติดลบมากกว่าตลาดหุ้นอื่น ๆ ในภูมิภาค ส่วนเมื่อวานนี้นะคะปัจจัยสำคัญที่อาจจะส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุน ก็เห็นจะเป็นตัวเลขฝั่งสหรัฐ ไหนจะเป็นเรื่องของตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ประกาศออกมา ติดลบค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ เป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบ 70 ปี มันเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจของสหรัฐ จนเป็นเหตุที่ทำให้เริ่มมีการพูดถึงการเลื่อนการเลือกตั้งของสหรัฐออกไป ประเด็นนี้ส่งผลกดดันต่อบรรยากาศการลงทุนในฝั่งของสหรัฐ เอเชียวันนี้เปิดตลาดมาก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แน่นอนค่ะว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้เดาไม่ผิดเลย เปิดตลาดมายังคงเผชิญกับแรงเทขายทำกำไรต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ มาดูตัวเลข SET Index เช้านี้กันเลย ขึ้นจอเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะเราเปิดดูจาก Stock Radar ตลาดหุ้นไทยติดลบถึง 10 จุดด้วยกัน 1,300 กับอีก 5 จุด เพราะฉะนั้นวันนี้คงต้องจับตากันดูที่ระดับแนวรับ 1,300 จุด จะเอาอยู่หรือเปล่านะคะ แรงเทขายจะต่อเนื่องไปอีกมากน้อยแค่ไหน วันนี้ถ้าดูจากหุ้นที่เป็น most active value ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ ปรับตัวร่วงลงอย่าง K-Bank เช้านี้ติดลบไป 3% AOT ค่ะติดลบไป 2.87% Delta นะคะติดลบไป 1.26% อาจจะมีตัวที่บวกสวนทางขึ้นมาได้ก็มี Global โอ้โหวันนี้บวกแรงมากเลยนะคะ 6.29% สถานการณ์ในต่างประเทศค่ะ สิ่งที่ตอนนี้อาจจะต้องไฮไลท์กันหน่อยนะคะ ก็คือฝั่งของสหรัฐอเมริกา อย่างที่เกริ่นกันไปตอนเปิดรายการค่ะ ตอนนี้สิ่งที่ตลาดจับตากันก็คือแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ณตอนนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 สูงที่สุดในโลก ตามมาด้วยแรงกดดันที่มีต่อเศรษฐกิจ ไหนจากการประชุมเฟดในรอบล่าสุด ซึ่งตลาดก็อาจจะผิดหวังนะคะ เพราะว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใดๆเพิ่มเติม ยังคงดอกเบี้ยเอาไว้เหมือนเดิม แล้วก็ผิดหวังจากตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ที่ประกาศออกมาอีก นี่ก็เป็นปัจจัยหลักๆค่ะที่กดดันต่อบรรยากาศการลงทุนในฝั่งของตลาดสหรัฐนะคะ เป็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ที่ประกาศออกมา กลายเป็นอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต่ำที่สุดในรอบ 70 ปีนะคะ นี่ก็เป็นความกังวลมาก ๆ เลยต่อทั้งสหรัฐเอง แล้วก็รวมไปถึงบรรดาประเทศคู่ค้าด้วยว่าพอออกมาแบบนี้แล้วจะไปอย่างไรกันต่อดาวโจนส์เมื่อคืนที่ผ่านมาอาจจะร่วงไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ 200 กว่าจุด ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นักในมุมมองที่นักวิเคราะห์เขามองกัน ส่วนตลาดหุ้นในบ้านเราเนี่ยแน่นอนก็อาจจะเจอกับเซนิเมนต์ในเชิงลบ ประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจไทยเองก็อาจจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อย่างล่าสุดก็มีหลายหน่วยงานออกมาปรับลดคาดการณ์ GDP ของไทยลงหนึ่งในนั้นก็คือทางสสคด้วย ซึ่งประเด็นร้อนในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีประเด็นอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลักๆที่จะส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนก็คือสสคออกมาหั่น GDP ปีนี้ค่ะคุณผู้ชมติดลบ 8.5% บ้านเราเนี่ยก็ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เช่นเดียวกัน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับภาพของ New Normal นะคะ มันก็ผลักดันให้ตลาด e-commerce หรือว่าการซื้อขายผ่านโลกออนไลน์เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างปีนี้ก็มีการประเมินกันว่าตลาด e-commerce เนี่ยน่าจะมีโอกาสทะลุ 200,000 ล้านบาท ในขณะที่วันนี้ค่ะเราเห็นหุ้น AOT เนี่ยราคาปรับตัวร่วงลงตั้งแต่เปิดตลาดเลย ซึ่งในมุมของบริษัทเนี่ยก็เกรงว่าผลประกอบการในปีนี้ปีหน้าแน่นอนว่าก็อาจจะทรุดตัวต่อเนื่อง แล้วก็ บริษัทเองอาจจะประสบกับปัญหาขาดสภาพคล่องนะคะ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็โดนกดดันค่อนข้างหนัก แล้วก็หลายฝ่ายก็คาดการณ์กันว่ากว่าจะเห็นสัญญาณฟื้นตัวเนี่ยก็อาจจะปีหน้าเป็นต้นไปค่ะ 1,300 กับอีก 5 จุดนะคะ นี่คือระดับดัชนีณปัจจุบันมาคุยกับนักวิเคราะห์ดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้จะประเมินสถานการณ์มีคำแนะนำด้านการลงทุน แล้วก็มีหุ้นเด็ดอะไรมาฝากนักลงทุนกันบ้าง ติดตามช่วงนี้กันเลยกับหุ้นเด็ดรอบวันค่ะ หุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะ เป็นประจำทุกวันศุกร์เราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณวิกิต ถิระวรรณรัตน์นะคะผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากบล.บัวหลวงอยู่ในสายแล้ว คุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เช้านี้เปิดมาร่วงลงประมาณ 10 จุดนะคะ ประเมินภาพรวมการลงทุนในวันนี้ยังไงคะ
ก็การปรับตัวลงมานะครับ หลังจากขึ้นไปใกล้ๆกับ 1,400 ก็คือ 1,380 นะครับ ในสัปดาห์ก่อนหน้า แล้วก็มีการปรับลงมาเรื่อยๆนะทะลุแนวรับมาโดยตลอดเนี่ยแล้วเกิดเป็นสัญญาณของการ false signal นะในเรื่องการเบรกไม่ผ่านสามเหลี่ยมกรอบบน จริงๆเนี่ยไม่ได้เหนือความคาดหมายนะครับเพราะว่าเรามีในเรื่องของตัวรายงานเกี่ยวกับ
ค่ะ
volume rotation check นะหรือว่าเช็คสัญญาณในเรื่องของตัวเม็ดเงินที่ไหลเข้าออกในแต่ละกลุ่ม ที่เป็นหุ้น top 50 ตัวเนี่ยนะที่ปริมาณการซื้อขายหนาแน่น เราเห็นมาสักพักแล้วนะครับว่ามีเม็ดเงินที่ไหลออกจากหุ้น blue chip ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นอย่างทั้งตัว AOT IVL BBL ปตท.สผ.เป็นต้นนะแล้วเงินเนี่ยก็หมุนมาในหุ้นในลักษณะตัวรองหุ้น Mid Cap นะครับเช่นในตัวอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
KCE Delta เครื่องดื่ม พวกขายอุปกรณ์สื่อสาร Synnex Jmart อะไรต่างๆ ซึ่งตรงเนี้ยนะผมก็เรียนว่าเป็นการปรับฐานในลักษณะของการ realign พอร์ตของกองทุนซะมากกว่า เป็นลักษณะของการขายเพื่อมารอรับล่างนะครับ
อืม
เนื่องจากหนึ่งถ้าเราดูจาก upside ขึ้นไปดูมีจำกัดจะไล่ขึ้นต่อก็คงจะไม่ได้มี upside เยอะก็ต้องขายก่อนแล้วมารอรับข้างล่าง
ค่ะ
2นะฮะรอดูว่างบมีความชัดเจนออกมาเป็นอย่างไรบ้าง ดีกว่าคาด แย่กว่าคาด หรือว่าตามคาด ซึ่งถ้าเกิดออกมาแล้วงบเนี่ยมันไม่ได้แย่ไปมากนะฮะแล้วราคาหุ้นเนี่ยมันไม่ได้ลง แม้ว่างบจะออกมาแย่นะผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของการต้องซื้อกลับละนะก็มองในตรงบริเวณ 1,300 ตรงนี้แหละนะครับ ไม่น่าจะลงมาจนน่ากลัวนะแม้ว่าเทคนิคจะดูน่ากลัว แต่ผมเชื่อว่ามันจะเกิดเป็นเหมือนกับตอนที่เบรกขึ้นนะฮะก็คือ false signal เหมือนกัน
ค่ะ
การลงเป็นการ realign พอร์ตเฉยๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องแนะนำฮะอย่างวันนี้เราเห็นได้ชัดว่าอย่างตัวของ global ซึ่งก็จะเป็นหุ้นที่แนะนำในวันนี้ด้วย
อืม
นะครับ Global House เองเนี่ยวันนี้รายงานกำไรออกมาประมาณสัก 500 เนี่ยนะครับก็ถือว่าดีกว่าที่ เราคาดไปถึง 20%แล้วที่ดีกว่าคาดเนี่ยนะฮะมาจากทั้งยอดขายมาจากทั้งตัวของอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีกว่าคาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อมั่นได้ว่าในเรื่องของกลุ่มที่เกี่ยวกับการบริโภคในประเทศเนี่ยต้องยอมรับว่าในเรื่องของตัว
ค่ะ
pent up demand นะฮะที่มันอัดอั้นกันมาเนี่ยนะมันมีนัยยะค่อนข้างเยอะ แล้วก็น่าจะสนับสนุนในเรื่องของตัวผลการดำเนินงานในธุรกิจที่เกี่ยวกับ ความเขาเรียกว่าการต้อง การบริโภคในประเทศได้ค่อนข้างดีทีเดียว เพราะฉะนั้นมองว่านอกเหนือไปจาก Global House ที่กำไรดีกว่าคาดแล้วเรา head up ให้ซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมาดูตัวค้าปลีกตัวอื่นด้วยก็ได้นะผมเชื่อว่าน่าจะได้เห็นทิศทางเดียวกันนะก็เป็นในลักษณะตลาดนะเป็นการ realign พอร์ตเฉยๆครับมองว่าไม่ได้เป็นการปรับตัวลงไปแรงมากกว่านี้ละก็เริ่มดูฮะจังหวะว่าหุ้นตัวไหนรายงานงบออกมาดีกว่าคาด ก็เริ่มดูจังหวะในเรื่องของการซื้อดักเอาไว้ก่อน หรือตัวไหนที่งบออกมาแย่แล้วจริงๆ แต่ราคาหุ้นเริ่มไม่ลงก็ต้องหาจังหวะในการ buy on fact เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะคุณวิกฤตวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็คุยกันถึงภาพของตลาดนะคะณสัญญาณปัจจุบันค่ะณระดับ 1,300 จุดเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่เริ่มทำกันบ้านหาหุ้นที่ลงมาเยอะแต่ว่าพื้นฐานยังโอเคดูจากผลประกอบการไตรมาส 2นะคะในขณะที่ภาพตลาดแม้ว่าวันนี้เนี่ยหุ้นใหญ่ๆจะเจอแรงเทขายทำกำไรแต่ว่าหุ้นที่อิงกับการอุปโภคบริโภคภายในประเทศอย่างที่เห็นเด่นๆเลยนะคุณผู้ชมวันนี้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับวัสดุก่อสร้างขึ้นมาหลายตัวนะคะดูโฮม Global House เนี่ยรายงานกำไรไตรมาส 2 ออกมาดีวันนี้ราคาหุ้นก็โหบวกสวนทางตลาดมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นหุ้นเด็ดรอบวันประจำวันนี้ด้วยค่ะตอนนี้ 18.80 บาท วันนี้ขึ้นมาถึง 7.43% เลยนะคะก็เป็นหุ้นแนะนำจากบัวหลวงประจำวันนี้ด้วยค่ะ ช่วงแรกนะคะเราคุยกันถึงปัจจัยคุยกับนักวิเคราะห์เรื่องของตลาดกันไปแล้วค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำกันบ้างนะคะท้ายสัปดาห์พอดีก่อนจะหยุดเสาร์อาทิตย์กันแล้วก็ก่อนจะเข้าเดือนสิงหาคมสถานการณ์ของทองคำจะเป็นอย่างไรหลังจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาไม่ดีพักกันก่อนสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข เราก็ต้องหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาจารย์วิโรจน์เองอายุ 70 แล้ว แต่ก็มีอิสระอยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง จะเดินสายทำบุญทั้งอินเดียหรือภูฏานก็ไป อาจารย์อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบ 5 หมู่ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัสสารสกัดจากถั่งเช่า เหมือนอย่างอาจารย์และอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะ ท่านก็โทรมาบอกว่าให้ซื้อมาให้อีกจะหมดแล้ว แล้วท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด เวลาผมไปทำงานไปร้องเพลง หรือไปทัวร์คอนเสิร์ตก็พกติดตัวไปด้วย ทุกวันนี้พอเวลากลับใต้ทีไรก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆและญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพทุกครั้ง
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะแล้วตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถั่งเช่าตัวนี้ดูแล้วหลังจากนั้นนะพี่ก็ซื้อมากินตลอดเลยจนถึงวันนี้นะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วย เวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนน่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวันนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัส2กล่องปกติ 6,800 บาท พิเศษเพียง 2,690 บาท เฉพาะ 30 ท่านแรก แถมฟรีอีก 10 แคปซูล กาแฟคอดี้พลัส 1 กล่อง ทั้งหมดจากปกติ 8,990 บาท จ่ายเพียง 2,690 บาท โทร 02 080 5625 02 080 5625 โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัส2กล่องปกติ 6,800 บาท พิเศษเพียง 2,690 บาท เฉพาะ 30 ท่านแรก แถมฟรีอีก 10 แคปซูล กาแฟคอดี้พลัส 1 กล่อง ทั้งหมดจากปกติ 8,990 บาท จ่ายเพียง 2,690 บาท โทร 02 080 5625 02 080 5625 02 080 5625 หรือที่ Line @คอดี้33
กลับมาแล้วเหรอ ทานมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มากันนะ
มีวิตามินรวม 10 ชนิด ดื่มแล้วสดชื่น มีชีวิตชีวา ได้รับวิตามิน วันละ 1 เม็ด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินรวมชนิดเม็ดฟูมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มาจากเยอรมนี
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะเทรดทำเงินในวันนี้นะคะมาอัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำกันหน่อยนะคะหลังจากที่ปรับตัวพุ่งขึ้นร้อนแรงติดต่อกันประกอบกับล่าสุด มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐด้วยนะคะและไหนจะเรื่องของแนวโน้มการจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีกเพราะฉะนั้นมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะมาคุยกันดีกว่าว่าทองคำจะตอบสนองกับประเด็นต่างๆ อย่างไรนะคะ เช่นเคยค่ะแขกรับเชิญประจำในช่วงนี้นะคะคุณเบญจมามาอินผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG อยู่ในสายแล้วคุณเบญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
เห็นตัวเลข GDP สหรัฐแล้วตกใจนะคะ และมีข่าวเรื่องของการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีกทองคำเป็นยังไงบ้างตอบสนองกับประเด็นต่างๆเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ทองคำเรียกได้ว่ายังคงแกว่งตัวในกรอบนะคะหลังจากที่วันอังคารพุ่งขึ้นทำระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่บริเวณ 1,981 นะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยทองก็ร่วงลงมาแรงเลยค่ะคุณแพรวร่วงจาก 1,981 มาทำโลในระหว่างสัปดาห์บริเวณ 1,906 US dollar ค่ะ
อืม
ภายในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงทองร่วงลงมา 75 เหรียญค่ะคุณดาคุณแพรวคะแต่หลังจากนั้นค่ะทองก็มีการดีดกลับแรงเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานต่างๆก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
support ทองคำนะคะคุณดาวค่ะ
อืม
เรื่องแรกก็คือเรื่องของการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์จากทั้งเรื่องของความตึงเครียดจีนสหรัฐทั้งเรื่องของ ความวิตกเกี่ยวกับโควิด -19 นะคะล่าสุดก็มีการเปิดเผยตัวเลข GDP ที่ถึงแม้จะออกมาหดตัวน้อยกว่าที่คาดไว้แต่ก็อยู่ในระดับที่หดตัวมากที่สุดนับตั้งแต่มีการ record ข้อมูลค่ะย้อนหลังไป 70 ปีเลยค่ะคุณแพรวที่สำคัญเนี่ย
อืม
quarter 2ของปีนี้ตัวสหรัฐเนี่ยมีเศรษฐกิจหดตัวเป็นไตรมาสที่ 2 ติดต่อกันก็เป็นการ confirm แล้วค่ะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามนิยามนะคะความวิตกกังวลเหล่านี้ค่ะบวกรวมกับการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาทวิตเสนอให้มีการเลื่อนการเลือกตั้งก็ทำให้นักลงทุนมองว่าตัวการเมืองของสหรัฐเนี่ยดูเหมือนจะมีความไม่แน่นอนเพิ่มมากขึ้นนะคะสถานการณ์เหล่านี้ยิ่งกดดันดอลลาร์ให้อ่อนแล้วก็กระตุ้นแรงซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะก็เลยทำให้ทองเนี่ยมีการฟื้นตัวจากกรอบด้านล่างแล้วก็ขึ้นมาเคลื่อนไหวราวๆ
ค่ะ
1,960 กว่าเหรียญณขณะนี้ค่ะโดยรวมแล้วเนี่ยทองยังคงแกว่งตัวในกรอบนะคะคุณแพรว
ค่ะ
แนะนำว่าทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาค่อนข้างมากถึงแม้ว่าปัจจัยทุกอย่างยังคง support ทองคำก็จริงนะคะแต่ว่ากลยุทธ์ในขณะนี้ก็เน้นซื้อเหมือนเดิมค่ะเพียงแต่ว่ารอเข้าซื้อบริเวณกรอบด้านล่างนะคะแล้วพอทองคำมีการดีดกลับแล้วถ้าหากว่ายังไม่สามารถทำ high ใหม่หรือยืนบริเวณ 1,980 1,981 US dollar ไปได้ก็แนะนำว่าคนที่ถือทองขายกำไรออกไปเพื่อลดความเสี่ยงค่ะในขณะเดียวกันค่ะใครที่ยังไม่มีของก็รอบริเวณกรอบด้านล่างค่ะพยายามซื้อให้ใกล้โซน 1,900 เหรียญมากที่สุดนะคะอาจจะแบ่งไม้เข้าซื้อถ้าหากว่าทองย่อตัวลงมาแล้วไม่หลุดโซนประมาณ 1,950 กว่าๆหรือ 1,939 US dollar นะคะแบ่งไม้ไปเรื่อยๆแล้วก็ stop loss เอาไว้ก็จะทำให้นักลงทุนสามารถลงทุนอย่างปลอดภัยในช่วงที่ทองยังมีความผันผวนค่ะคุณแพรว
ค่ะช่วงนี้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยกลับมาอ่อนค่าแล้วมันส่งผลอย่างไรบ้างคะต่อสกุลเงินอื่นๆรวมไปถึงไทยบาทบ้านเราด้วย
แน่นอนค่ะพอดอลลาร์อ่อนนะคะทำให้ทองขึ้นแต่ในขณะเดียวกันค่ะพอดอลลาร์อ่อนก็ทำให้ค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าเหมือนกันค่ะคุณแพรวเพราะบาทแข็งค่าก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันตัวราคาทองคำในประเทศนะคะให้มีการปรับตัวเรียกได้ว่าขึ้นน้อยกว่าที่ราคาทองคำในตลาดโลกเขาขึ้นค่ะตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทกลับมาเคลื่อนไหวใกล้ๆกรอบ31บาทต่อดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตัวค่าเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่เหนือ
ค่ะ
31.50 บาทต่อดอลลาร์นะคะก็อาจจะทำให้ตัวราคาทองคำในประเทศมีความผันผวนมากยิ่งขึ้นค่ะนักลงทุนเนี่ยก็อาจจะใช้โอกาสนี้นะคะโอกาสที่บาทกลับมาแข็งค่าเนี่ยเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ซื้อทองคำในระดับที่ถูกลงกว่าเดิมค่ะคุณแบวแต่ในขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนก็ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่านอกจากดูตัวราคาทองคำในตลาดโลกแล้วเราก็ต้องมาโฟกัสเรื่องของค่าเงินบาทด้วยค่ะเท่ากับว่ามีความผันผวนใน2ประเด็นเลยนะคะซึ่งทำให้นักลงทุนต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอเคได้ค่ะคุณเบญจมาวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับข้อมูลนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็พูดคุยกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะซึ่งไฮไลท์หลักๆของทองคำในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมการที่เราเห็นราคาทองคำไต่ระดับขึ้นมาจนแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะเมื่อวานนี้ก็เกิดแรงเทขายทำกำไรส่งผลทำให้อาจจะมีการปรับฐานลงมาบ้างแต่ว่าปัจจัยถ้าดูจากแง่ปัจจัยพื้นฐานเองก็ยังคงมีประเด็นในการ support การขึ้นของราคาทองคำอยู่เพียงแต่ว่าระหว่างทางมันอาจจะไม่ได้เป็นการปรับขึ้นแบบขาเดียวเลยนะคะอาจจะเป็นการขึ้นสลับกับย่อบ้างเพราะฉะนั้นจังหวะแบบนี้ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้คุณเบญจมาบอกแต่ว่าไม่แนะนำให้ไล่ราคานะคะอาจจะตั้งรับแถวแถวกรอบแนวรับที่ทาง YLG ให้ไว้ก็คือลองดูประมาณนี้นะคะแนวรับแนวต้านอย่างที่ YLG บอกไปซึ่งแน่นอนว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ส่งผล บวกมาระยะเวลาก็หลายเดือนแล้วเหมือนกันตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็ขึ้นแรงมาอย่างต่อเนื่องนะคะทีนี้นะราคาปัจจุบันเนี่ยก็เคลื่อนไหวอยู่แถวๆ 1,969 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะสิ่งที่ต้องจับตามองกันก็คือดูค่าเงินบาทประกอบกันไปด้วยเพราะว่าช่วงนี้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยกลับมาอ่อนค่าก็กดดันทำให้ค่าเงินบาทบ้านเราเนี่ยแข็งค่าเพราะฉะนั้นเวลาที่ convert ออกมาเป็นราคาทองคำแล้วเราก็อาจจะเคลื่อนไหวบวกน้อยกว่าราคาทองคำในตลาดโลกนะคะนี่ก็เป็นประเด็นทั้งหมดทั้งมวลที่ส่งผลต่อราคาทองคำในช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันถึงแนวโน้มการลงทุนในเดือนสิงหาคมกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรแบคเซเว่นจุลินทรีย์มีชีวิตที่มีประโยชน์ ประกอบด้วย lactic acid bacteria ผสมมากถึง 6 ชนิด พร้อมทั้งโอลิโกแซคคาไรด์หนึ่งในผลิตภัณฑ์จากอินเตอร์ฟาร์มา
แค่ 35 ยังไม่พอ Unique ฉีกทุกกฎการ built-in ปรับพื้นที่ใช้สอยจาก 35 ตารางเมตร ให้เพิ่มขึ้นเทียบเท่า 53 ตารางเมตร ไม่เหลือพื้นที่ว่างเปล่า ในราคาที่คุณกำหนดเองได้ Unique Personalize Your Life จาก Index Living Mall
ขบวนเรือของพวกเราก็สำรวจริมชายฝั่งประเทศทองคำแต่เรือของพวกเขามี100 กว่าลำประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ยอมออกเงินเดินเรือหลายปีออกมาไม่ถึง100 ลี้ข้าเชื่อว่าตอนนี้ทะเลเป็นของตาหมิงเท่านั้นมีแต่ขบวนเรือของท่านที่จะช่วยเปิดเส้นทางผ้าไหมบนทะเลได้
ขอบคุณ ข้าหวังว่าจะไปถึงไท่สีเร็ววันดื่มน้ำชา
NEW18
คุณผู้ชมคะมีข่าวมาอัปเดตกันข่าวว่าด้วยเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจไทยนะคะล่าสุดทางสศคออกมาปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยปีนี้ลงค่ะปีนี้อาจจะเป็นปีที่ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาส 2 ออกมาก็ไม่ค่อยดีและอาจจะมีแนวโน้มลากยาวไปยังไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ล่าสุดทางสศคค่ะก็เลยออกมาปรับลด GDP ปีนี้นะคะติดลบ 8.5% ซึ่งนี่เป็นตัวเลขที่ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะมาดูเหตุผลเพิ่มเติมกันจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่ามีการปรับประมาณการอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจปีนี้เป็นติดลบโดยมีช่วงคาดการติดลบนะคะประมาณ 8 จนถึง 9% ซึ่งเป็นการปรับลดลงจากประมาณการเดิมสำหรับประมาณการครั้งนี้ถือเป็นตัวเลขที่ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ต่ำกว่าตอนวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี 2540 อีกนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ย GDP บ้านเราติดลบประมาณ 7.6% ซึ่งทางสศคบอกว่าคาดการณ์ค่ะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะกลับมาขยายตัวได้ก็คือในปีหน้านะคะปี 2564 ส่วนการส่งออกก็ประเมินว่าปีนี้น่าจะติดลบประมาณ 11% แล้วก็กลับมาขยายตัวได้อีกทีคือปีหน้าเลยขณะที่การนำเข้าคาดการณ์ว่าปีนี้จะติดลบประมาณ 14.2% สาเหตุหลักๆก็แน่นอนค่ะการระบาดของโควิด -19 ส่งผลทำให้เศรษฐกิจไม่ดีนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าหดตัวลงโดยคาดการณ์ว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไทยเนี่ยประมาณ 6,800,000 คนติดลบไปถึง 82.9% ปีหน้าก็น่าจะเพิ่มขึ้นสักประมาณเท่าหนึ่งก่อนราวๆ 15-16 ล้านคนนอกจากนี้การบริโภคนะคะก็มองว่าติดลบราวๆ 2.6% การลงทุนภาคเอกชนก็คาดการณ์ว่าจะติดลบ 12.6% แหมช่วงนี้อ่านข่าวเนี่ยเจอแต่ติดลบติดลบติดลบไปหมดเลยนะคะซึ่งมันไม่ใช่แค่บ้านเราค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อาจจะเห็นได้ว่าบริษัทต่างประเทศเองก็หนักเหมือนกันอย่างล่าสุดนะคะอ่านข่าวของ McDonald's เนี่ยเขาก็รายงานยอดขายในไตรมาส 2 ปรับตัวร่วงลงค่อนข้างแรงเหมือนกันบริษัทในกลุ่มอุตสาหกรรมการบินนี่ก็หนักนะคะอย่าง Boeing ออกมาประกาศว่าจะยุติการผลิตเครื่องบินในรุ่นคลาสสิกแล้วก็ชะลอการผลิตเครื่องบินในรุ่นใหม่ๆออกไปอีกหลายๆบริษัทก็เผชิญกับแรงกดดันด้านเศรษฐกิจบ้านเราเองนะคะก็เห็นได้จากการประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ของหลายๆบริษัทที่ออกมาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาดูเพิ่มเติมกันหน่อยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของผลประกอบการนะคะ อย่างล่าสุดทางปตท.สผ.หรือว่า PTTEP เปิดเผยกำไรไตรมาส 2 หายไปกว่าครึ่งค่ะคุณผู้ชมจากอุปสงค์หรือว่าความต้องการน้ำมัน แล้วก็ราคาขายน้ำมันที่ปรับตัวลดลงตามตลาดโลก ล่าสุดทางปตท.สผ.นะคะเปิดเผยผลการดำเนินงานกำไรสุทธิค่ะลดลง 51% หากเทียบจากไตรมาสก่อนหน้าหลักๆก็มาจากปริมาณความต้องการพลังงานที่ลดลง แล้วก็ราคาขายน้ำมันที่ปรับตัวลดลงนะคะ ซึ่งทางบริษัทยังคงรักษาระดับต้นทุนต่อหน่วย แล้วก็ต้นทุนเงินสดต่อหน่วยเอาไว้ได้ที่ 30 แล้วก็ 14 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลสำหรับปริมาณการขายในไตรมาสที่2นะคะก็มีปริมาณการขายที่ลดลงโดยหลักๆเนี่ยก็จากโครงการบงกชแล้วก็ Contract 4 เนื่องจากผู้รับซื้อก๊าซธรรมชาติรับซื้อในปริมาณที่ลดลงส่งผลทำให้งวด 6 เดือนแรกของปีนี้นะคะบริษัทมีกำไรสุทธิ 409 ล้านดอลลาร์สหรัฐปรับตัวลดลง 51% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าเนื่องจากรายได้รวมของบริษัทปรับตัวลดลงค่ะบริษัทมีขาดทุนจากรายการที่ไม่ใช่การดำเนินงานปกติสำหรับงวด 6 เดือนแรกของปีนี้ลดลงราวๆ 73 ล้านดอลลาร์สหรัฐเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลของการประกาศผลประกอบการภาค Real Sector ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ต้องดูประกอบกันกับการลงทุนด้วย มาว่ากันที่ภาพของตลาดโดยรวมกันบ้างค่ะคุณผู้ชมเปิดรายการเปิดตลาดมาตอนนั้นเนี่ยปรับตัวร่วงลงสักประมาณ 10 จุดตอนนี้เริ่มตีตื้นกลับขึ้นมาได้นะคะลดช่วงลบไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทำให้ตอนนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยหรือ SET Index ค่ะเหลือติดลบอยู่ประมาณ 3.48 จุดนะคะ 1,312 จุด AOT ลงไป 1% กว่าๆนะคะ Delta ติดลบ 0.84% ในขณะที่ Global นะคะสยาม Global House ค่ะวันนี้ราคาบวกขึ้น 5.71% ราคาอยู่ที่ 18 บาท 50 สตางค์ค่ะ เอาล่ะวันศุกร์วันทำการสุดท้ายของสัปดาห์นะคะแน่นอนเราไม่พลาดที่จะนำกิจกรรมมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันในหุ้นละพันวันละกองนะคะซึ่งพิเศษหน่อยสำหรับวันศุกร์เพราะว่าเราจะนำหุ้นในต่างประเทศนะคะที่อยู่ในกองทุน 1UGG มาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันเดี๋ยวมาติดตามช่วงนี้กันเลยกับหุ้นละพันวันละกองค่ะ ส่งท้ายเดือนกรกฎาคมนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับของรางวัลเป็น Fun Gift Card มูลค่า 1,000 บาทจากบลจ.วันไปครองร่วมสนุกกันเข้ามาได้นะคะผ่านทาง LINE แอดของ Money Chat นะคะซึ่งบลจ.วันเองก็เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในช่วงนี้ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้แนะนำการลงทุนมืออาชีพอย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะว่า เป็นประจำทุกวันศุกร์ทางทีมงานจะคัดเลือกหุ้นที่อยู่ในกองทุนรวมวัน UGG ซึ่งกองทุนนี้นะคะหลักๆถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสเข้าไปดูรายละเอียดของหุ้นที่เขาเข้าไปลงทุนก็จะเป็นหุ้นที่อยู่ในเมกะเทรนด์ของโลกนะคะไม่ยากเลยเราอาจจะเคยเป็นผู้ใช้บริการของบริษัทต่างๆเหล่านี้หรือได้ยินผ่านหูผ่านตากันมาบ้างซึ่งวันนี้นะคะทางทีมงานคัดเลือกหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซค่ะตลาดนี้กำลังเติบโตมากๆเลยนะคะคำใบ้แรกในวันนี้ก็เกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซเนี่ยแหละค่ะบริษัทนี้นะคะเป็นบริษัทอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะคุณผู้ชม โอ้โหอันนี้นี่ก็น่าจะเดากันถูกนะคะอีคอมเมิร์ซใหญ่ที่สุดในโลกแน่นอนว่ามีบริษัทเดียวเท่านั้นเองถ้าใครที่ทราบคำตอบแล้วก็ส่งคำตอบเข้ามาได้ใน LINE แอดของ moneychat นะคะส่วนใครยังไม่มั่นใจเดี๋ยวเรามาดูคำใบ้ที่2ประจำวันกันเลยค่ะ โอ้โหอันนี้ชัดมากคุณผู้ชมคะก่อตั้งโดยคุณแจ็คหม่านะคะ อันนี้คือถ้าใครตอบผิดเนี่ย เราไม่ลงโทษละกันแต่ว่าคาดหวังว่าจะไม่มีนะคะเพราะมันชัดเจนมากส่วนคำใบ้ที่3จริงๆไม่ต้องมีก็ได้เพราะข้อ2เนี่ยมันแบบโอ้โหเฉลยแล้วนะคะยอดขายออนไลน์ของเขาเกิน1ล้านล้านบาทในวันเดียวคือวันเดียวขายได้1ล้านล้านคือสุดมากแล้วนะคะสำหรับบริษัทนี้มีเวลาให้คุณผู้ชมได้ส่งคำตอบกันเข้ามาอีกสักครู่หนึ่งนะคะวันศุกร์ก็เดี๋ยวเล่นสนุกกันหน่อยนะคะก็ส่งกันเข้ามามาวัดกันที่ใครจะส่งเข้ามาเป็นคนแรกแล้วก็ตอบถูกนะคะซึ่งผู้ที่ตอบถูกไม่ใช่ถูกอย่างเดียวแล้วได้ต้องถูกแล้วก็เร็วที่สุดด้วยนะคะทางทีมงานก็จะมอบไปเลยค่ะ Fun Gift Card มูลค่า 1,000 บาทจากบลจ.วันได้ไปครองกันเลยนะคะแล้วก็ใครที่ตอบถูกก็อย่าลืมรีบติดต่อกลับมาภายในวันด้วยไม่งั้นถือว่าสละสิทธิ์นะคุณผู้ชมเราให้ท่านถัดไปได้รับรางวัลไปเลย มาเฉลยกันเลยดีกว่านะคะวันนี้ง่ายๆเลยนะคะขอแค่คุณผู้ชมใส่ชื่อหุ้นแบบสะกดถูกหน่อยแล้วกันนะคะจะได้รับรางวัลไปและหุ้นละพันวันละกองพูดถึงอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลกคงจะเป็นใครไปไม่ได้ได้แก่ สาวที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ ได้แก่บริษัทอาลีบาบานั่นเองค่ะ ปรบมือให้หน่อยนะคะจริงๆเราก็หลายคนก็รู้จักเขาอยู่แล้วพูดถึงแจ็คหม่าเนี่ยก็เป็นโลโก้ของอาลีบาบาไปแล้วนะคะซึ่งก็เป็นบริษัทอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะก็ตอบรับกับกระแสหรือว่าเทรนด์ของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันด้วยนะคะและยิ่งพอมีโควิด -19 เข้ามาเนี่ยความเป็น New Normal หรือว่าความปกติใหม่ของการจะซื้อขายออนไลน์เนี่ยมันก็ยิ่งเป็นประเด็นที่ทำให้เพิ่มมากขึ้นปัจจุบันนี้เราก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะแล้วก็ล่าสุดเองก็มีข่าวที่ก็เกี่ยวข้องกับออนไลน์กับอีคอมเมิร์ซเหมือนกันทุกวันนี้ไม่ต้องไปธนาคารก็เปิดบัญชีได้แล้วนะคุณผู้ชมไปเซเว่นอีเลฟเว่นตอนนี้ CMB เขาร่วมกันกับบริษัท Counter Service นะคะ สามารถใช้บริการแค่แอปพลิเคชัน ก็ยืนยันตัวตน แล้วก็เปิดบัญชีที่ 7-Eleven ได้แล้ว นี่โลกมันเปลี่ยนไปขนาดนั้นจริงๆนะคะ อย่าลืมค่ะ สแกน QR Code เป็น friend กับบลจ.วันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารด้านการลงทุนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ท่านที่โชคดีได้รับ Fun Gift Card มูลค่า 1,000 บาท นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อยอดการสร้างความมั่งคั่งให้กับเราได้ในอนาคต เงิน 1,000 มันก็อาจจะมีมูลค่าวันนี้ 1,000 บาท อนาคตมันอาจจะลดลง แต่ถ้าเราแปลง 1,000 นี้ไปเป็นสินทรัพย์ที่มีโอกาสจะเติบโตในอนาคตนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ต่อยอดแล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้กับเราได้ ถ้าเราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจเรื่องของการลงทุนนะคะ ก็บริหารจัดการความเสี่ยง แล้วก็ดูเรื่องของการลงทุนอย่างน้อยที่สุดวันที่เกษียณเนี่ยก็จะได้มีเงินไว้ดูแลไว้เลี้ยงดูชีวิตเราแล้วก็คนที่เรารักนะคะ วันนี้ก็อาจจะปิดแบบหมดซึ้งนิดหน่อยนะคุณผู้ชม นี่คือทั้งหมดของรายการค่ะที่นำมาฝากกันในเปิดจอรอเทรด ลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้ว วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ แพรวและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
NEW18
รายการต่อไป